สนับสนุนเบิ่งข่าวเมืองอุดรโดย
สนใจอยากสร้างโรงงานผลิตอาหารและเครื่องสำอางใช้ทุนน้อย ติดต่อดรเภสัชโทร 087 992 9993
ช่องคุณภาพระดับโลก CTH ความสุขครบรสสำหรับทุกคนในครอบครัว
วันที่ 8 ธันวาคม 2556 ที่สนามสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตอุดรธานี ทีมอุดรธานี FC ยักษ์แสดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมสุโขทัย FC โดยทีมสุโขทัย FC อยู่อันดับที่ 4 มีคะแนน 13 คะแนน ยังมีหวังขึ้นชั้นเป็นที่ 2 ตามทีมเชียงใหม่ หากว่าชนะทีมอุดรธานี FC ได้มากกว่า 3 ประตู และต้องลุ้นให้ทีมอ่างทองและทีมปากน้ำโพเสมอกัน ในขณะที่มีการแข่งขันของทีมอุดรธานี FC และทีมสุโขทัย FC ก็มีรายงานว่าทีมปากน้ำโพยอมแพ้ทีมอ่างทองทำให้อันดับความหวังของทีมสุโขทัยมาทันที แต่ทั้งสองทีมก็ยังทำการแข่งขันตามโปรแกรม สำหรับการแข่งขันในเวลาครึ่งแรกนั้นทั้งสองทีมผลัดกันบุกอย่างเต็มที่แต่ก็ไม่สามารถทำประตูกันได้ทำได้แต่หวาดเสียวครึ่งแรกเสมอกัน0-0 ในส่วนการแข่งขันครึ่งหลังทีมสุโขทัยปรับแผนการเล่นเป็นฝ่ายบุกทีมอุดรธานีผ่านไปถึงนาทีที่ 20 ผู้เล่นของทีมอุดรธานี FC ไปทำฟาวล์ผู้เล่นของสุโขทัย FC บริเวณหน้าประตูประมาณ 25 หลาทำให้เสียลูกโทษและหมายเลข 26 เทวริศจุดสมกัปตันทีมเตะปั่นลูกโค้งผ่านมือผู้รักษาประตูอุดรธานี FC เข้าไปอย่างสวยงามและเป็นประตูเดียวของการแข่งขันครั้งนี้เวลาที่เหลือทั้งสองทีมทำอะไรกันไม่ได้ทำให้ทีมสุโขทัยชนะทีมอุดรธานี FC ไป 1-0
สนใจอยากสร้างโรงงานผลิตอาหารและเครื่องสำอางใช้ทุนน้อย ติดต่อดรเภสัชโทร 087 992 9993
ช่องคุณภาพระดับโลก CTH ความสุขครบรสสำหรับทุกคนในครอบครัว